เรื่องไอ
ครับ
เรื่องไอนี่ผมอยากรู้ว่ามันยังไงครับเวลา ประเภทยังไงอภิปรายไม่ไว้วางใจประชาชนได้หรือครับถ้าผมเลือกไปปุ๊บวันดีคืนดี
ตัดได้ไหม
วันดีคืนดีมาอภิปรายไม่ไว้วางใจผมขึ้นมาทำไงครับ แล้วตัดงบทหาร ตัดไปครึ่งหนึ่งเลยแล้วก็บ่นว่ากันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่ให้ไปอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมถูกไหมครับอันนี้ในใจท่านเลยครับเนี่ย
เพจ เฟซบุ๊ก ธรรมศาสตร์พิทักษ์ธรรมได้มีการแชร์คลิปวิดีโอพร้อมกับระบุข้อความว่าคนนี้ดีกว่าชัดถ้อยชัดคำใบ้แดกเลยกูจะเลือกตอบเฉพาะที่กูท่องมามีไรเปล่าห้ามถามนอกโพยไม่งั้นกูไปไม่เป็นโดยในคลิปจะเห็นว่าขณะที่ทีมงานพรรคประชาชนครับได้ลงพื้นที่หาเสียงจากนั้นได้มีชาวบ้านขี่รถจักรยานยนต์ที่ผ่านมาก่อนจะถามคำถามที่เกี่ยวข้องกับพรรคประชาชนหลายคำถามที่ชาวบ้านรายนี้สงสัยอาทิคดีของนายจีรัตน์ทองสุวรรณอดีตสสฉะเชิงเทราพรรคประชาชนที่ถูกศาลตัดสินจำคุกสองปีไม่รอลงอาญาคดีปลอมใบสดสี่สามและกรณีพรรคประชาชนเสนอให้มีการตัดงบประมาณของกองทัพลงทีมงานพรรคประชาชนก็พยายามชี้แจงแต่ก็ไม่สามารถชี้แจงให้หายข้อสงสัยได้และยังแถไปต่างๆนานาโดยเฉพาะประเด็นเสนอการตัดงบประมาณของกองทัพโดยอ้างว่าเสนอให้ตัดงบประมาณกองทัพเฉพาะช่วงโควิด สิบเก้า เท่านั้นซึ่งไม่เป็นความจริงไปดูคลิปเหตุการณ์กันครับ
ตัวแทนของพวกเรา
อาจจะถามเลยหน่อยครับ
สวัสดีครับครับ
ไอไอเกี่ยวกับคดี ไอ
สี่สี่สี่
ไม่ใช่ไม่ใช่สอดอสี่สิบสามครับมันยังไงอยากรู้ครับเรื่องสอดอสี่สิบสาม
สอด ที่เป็นข่าวคนนั้นใช่ไหม
ใช่ครับจีระนะครับ
ทีละเอาง่ายๆเขาบอกว่าใช้เอกสารปลอมใช่ไหม
เออ ใช่ครับ
ทีละไม่สามารถออกเอกสารปลอมได้ครับ
ใช่อันนั้นผมรู้แล้วต้นเรื่องมาจากไหนครับ
อ่า
สอดอสี่สิบสามต้องออกจากสัสดี
ครับ
คนไปสมัครต้องไปจับไอต้องไปจับฉลากถึงจะได้สอดอสี่สิบสามใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ต้องลงชื่อถึงห้านาย
ใช่
นายทหารถึงห้านาย
ใช่
อันเนี้ยต้องไปถามพ่อแม่จีระใช่ไหมครับว่า
ครับ
คุณได้มาอย่างไงก่อนถึงให้ลูกไปรับที่สัสดีได้
ครับ ครับ
เพื่อนลุงก็เยอะที่ไปรับจากสัสดีเลย
อ่า ครับ
และฉะนั้นเอกสารเท็จกับเอกสารใช้เอกสารกับเอกสารเท็จนะ
ครับ
มันไม่เหมือนกันคุณจีระใช้
อ่า
แต่ไม่ได้ทำ
อ่า
สัสดีเป็นคนทำใช่ไหมครับ
ครับ
และจีระไม่ไม่แจ้งความสัสดีมาเพราะมันจะลามถึงพ่อแม่จีระใช่ไหมครับ
อืม อืม
แล้วเรื่องไอ
ครับ
เรื่องไอนี่ผมอยากรู้ว่ามันยังไงครับเวลา ประเภทยังไงอภิปรายไม่ไว้วางใจประชาชนได้หรือครับถ้าผมเลือกไปปุ๊บวันดีคืนดี
ตัดได้ไหม
วันดีคืนดีมาอภิปรายไม่ไว้วางใจผมขึ้นมาทำไงครับ ใช่ไหม แล้วตัดงบทหาร ตัดไปครึ่งหนึ่งเลยแล้วก็บ่นว่ากันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่ให้ไปอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมถูกไหมครับอันนี้ในใจท่านเลยครับเนี่ย
อ่าเอาตัดเอาตัดงบทหารนะ
อ่าครับผม
ตัดงบประมาณตัดงบทหารมีปีเดียวที่ตัดปีโควิด
ใช่เลยใช่เลย
อ่าไปเช็คดูจริงๆ ตั้งแต่ปีโควิดมาเราตัดเพราะอะไรเราตัดเพราะว่า
และที่มันออกมาพูดนะครับผมซื้อเรือผมก็ตัดเรือพอตัดเรือมันก็ซื้อเครื่องบินพอตัดเครื่องบินมันก็ซื้อเรือดำน้ำ
พี่พี่ครับพี่ฟังผมนะ
อ่าครับผม
ความเป็นจริงคือตัดแค่ปีโควิดปีเดียวปีนั้นมีเกิดโควิดเพื่อที่เราจะเอาเงินไปเนี่ยไปกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากปีโควิดมารัฐบาลพรรคประชาชนไม่เคย
อันนี้ยังไม่ได้ตอบเรื่องกีฬาผมนะตามเรื่องนี้ก่อน
ตัดงบประมาณ จิรัตตัวนี้มันเป็นตัวนั้นอ่ะผมอันนี้ผมไม่มีข้อมูล
ช่วยนำไปบอกเขาได้ไหมให้เขาแจ้งความเลยผมอยากจะรู้ว่าเรื่องมันจะไปยังไงต่อ
ได้ ได้ ครับ เอาเอาเอางบ
ผมอยากจะรู้ว่าพ่อแม่จีระเนี่ยมันจะติดคุกไหมในเมื่อผมก็ซื้อครับสดสี่สิบสามเนี่ย
เอา ครับผม เอางบทหารเอาตัดงบก่อนไปดูได้เลยครับความเป็นจริงคือที่เราได้ยินมาพรรคประชาชน ตัดงบประมาณทหารปีเดียวคือปีโควิดหลังจากนั้นเราไม่เคยตัดงบประมาณทหารและเราเป็นคนสนับสนุนให้ซื้อ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินไว้เก็บ
อันนั้นมาตอนนี้ปีนี้ที่สนับสนุนปีนี้ปีนี้ปีนี้สนับสนุนซื้อปีนี้ตอนมีปัญหาแล้ว
ไม่พี่ โอเคโอเค พี่ไปเช็คดูดีๆนะครับเราตัดแค่ปีโควิดหลังจากนั้นครับประชาชนไม่เคยตัดงบแล้วก็สนับสนุนในการซื้อที่ทันสมัยแล้วก็สามารถปกป้องประเทศชาติได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นเรือฟรีเกตหรือว่าเครื่องบิน
อ่า
กิฟฟินตัวนี้ ทางกรมกรรมาธิการการทหารของพวกเราแล้วก็ทาง พรรคประชาชนสนับสนุนเต็มที่ครับผมตัดปีเดียวครับตัดแค่ปีโควิดครับผมอันนั้นน่ะลองเช็คเช็คเช็คข่าวดูใหม่นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงข้อเท็จจริง
อ่า
แต่ความจริงแล้วครับเมื่อทีมข่าว Top News ครับได้ตรวจสอบข้อมูลเรื่องของการตัดงบกองทัพซึ่งก็พบว่าพรรคประชาชนครับเคยเสนอเรื่องนี้ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นพรรคอนาคตใหม่โดยนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคในขณะนั้นครับเคยเสนอตัดงบประมาณในการจัดหายุทโธปกรณ์และงบลงทุนลดลงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยนายธนาธรมองว่าไทยยังไม่มีภัยสงครามที่คาดว่าจะเกิดในอนาคตอันใกล้ซึ่งตอนนั้นครับทางกองทัพพยายามชี้แจงว่าแม้จะไม่เกิดสงครามขนาดใหญ่แต่อาจจะเกิดความขัดแย้งเป็นจุดๆซึ่งกองทัพจำเป็นต้องจัดเตรียมกำลังให้พร้อมอยู่เสมออีกทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ส่วนใหญ่ของกองทัพก็อยู่ในสภาพเก่าจำเป็นต้องมีการปรับปรุงซื้อใหม่ให้เหมาะสมกับสถานการณ์วันที่เพจพรรคอนาคตใหม่ได้ลงข้อมูลเกี่ยวกับนายธนาธรที่เสนอตัดงบกองทัพ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนการระบาดของโควิด สิบเก้า นั้นทางการจีนได้ยืนยันการระบาดในเมืองอู่ฮั่นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นปีเดียวกัน นั่นก็หมายความว่าพรรคประชาชนเคยมีการเสนอตัดงบประมาณการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพตั้งแต่ก่อนเกิดโควิด สิบเก้า ระบาดในประเทศไทย
เชิญชวนทุกๆท่านนะครับ มาร่วมเป็น Top Fan Top Member กับทาง Top News ครับ ครบรอบ ห้า ปี Top News นะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกๆท่าน ร่วมสนับสนุน Top News ให้สามารถนำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปได้ ด้วยการสมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาทเท่านั้น แต่ว่าจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลด ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการซื้อสินค้าจากทาง Top News นะครับ ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการร่วมไปทัวร์กับทาง Top News และที่สำคัญลุ้นจับรางวัลทองคำแท่งหนัก ห้าสิบ สตางค์จำนวน หก ครั้งตลอดทั้งปี และยังมีสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมาย ติดตามรายละเอียดต่างๆได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ